นี่หงหยก นี่
สวัสดีค่ะ
แล้วต้นนี้ทองตัวนึง
โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้มามามา
นู่นต้นนี้แม่มันทองนี่
หายตัวใด
ต้นนี้ต้นหนึ่ง
เอากลางเว้นมากันตะคืนอยู่ทั้งงานบ่
แล้วก็ ตัวนั้นมันคือปลา
ตัวใดสิทองตัวนี้บ่
ตัวนี้นั่น
อุ้ยนมมันตึงแม่
เออก็นั่นดิตัวนี้เอามาแต่ไร่เกษตรแล้วเอา4,000ได้นี่
อ๋อตัวนี้ 4,000บ่
ไร่เกษตร
อ๋อ
ตัวนี้มาน่าจากหันนะเพิ่นเอาต้นหนึ่งเพิ่นว่ามันทองเพิ่นเอา5,000ตัวหนึ่งขอ4,500ตัว
หายตัวใดมันทองแม่มา
ว่านั้น 4,000
ตัวนี้มันทองอยู่บ่นมมันขึ้นหน่อยแท้
บ่แม่ก็ว่าต้นนั้น
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้นี่มันสิอันนี้ซื่อๆมันขี่ออกเสานี่มันมีพยาธินั่นเลยบาดจะหายามากอกมัน
บ่โอ้เดี๋ยวต้องไปหาซื้อ
คือสูตรนั่น
มื้อนี้พามาเมืองแพะค่ะพี่น้อง
คือสูตรนั่นมันนี่
อุ้ยบักพร้าวบักพร้าวออกหน่วย
คือสูตรนั่นสุดก่อนมันว่ามันมีอันนี้
บักพร้าวก็มี
แม่ก็จับกอกกอกตัวหนึ่งเป็นหนึ่งเอาผสมน้ำให้มันกินเลย
สวัสดีค่ะ อุ้ยตอนนี้มันก็หน่อยแห้งค่ะ
นี่แล้วมันกินนมไอ้น้ำโสม
นี่วะน้ำโศกซื้อน้ำโศก
แล้วกอกนมผมเขาสั่งกอกไปแล้วขวดนึง
ตอนนี้ซื้อน้ำโศกด้วยค่ะพี่น้อง
มันอยู่น้ำแม่มันงามงามไหนพอเอามามันสงักนมเลย
โอ้ยน้ำโชคฮัลโหลน้ำโชค
กินผักกระเสกอิ่มบนท้องกระเพาะได้อยู่ข้างซ้าย
เออโอ้เห็นเฮือนให้หมองามจังวะเนาะ
ก็งามบ่บ่งามเลย อันนี้หลัง
แม่ตั้งชื่อมาซุโต้บ่เนี่ยน้ำโชคฮัลโหลน้ำโชค
หงยก ทองดำทองแดง
หงโยกทองดำ
ถุงเงินถุงทอง ที่คือมันเฉย
ทองแดง ถุงเงินถุงทองแล้วก็อีกอย่างอีกตัวหนึ่ง <laughs> ยายตั้งซื้อแพะ มื้อนี้พามาเยี่ยมชมแพะเนาะค่ะเนาะ พอดียายเราเลี้ยงแพะ เออตาหากดีเนาะอันนี้โอ้อันนี้เอาเฟืองมาใส่ให้มันบ่แม่
เฟื่องมันฝนตกเอาเฟื่อง
ฮัลโหล
หญ้า เมื่อได้ฝนตกบ่ได้ลงก็เอาหญ้ามาถิ่มตรงนี้ เฟื่องนี้
มื้อนี้มาถ่ายวิดีโอฝากพ่อใหญ่นิก แพะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เออตาหากดีว่ะเนาะอุ้ยแม่ตัวนี้มันเป็นอย่างนั้นมันคือเป็นในหัน
อันนี้มันเป็นสีเป็นตรงไงแม่เอา มันแตกมันแดงแม่เอายาไอ้อันนั้นมาใส่มันเศร้าจ้ะ
บ่
เอายาไอ้อีหยังน้ำมึกนะ แม่เบิ่งในคลิปว่ามันเป็นสีแบบนี้แล้วมันแตกเขาว่าบ่เป็นหยัง แล้วเขาเอาอันแสงมึกติ๊กหน่อยนะมาทาเอามาทาเธอเดียวเองเศร้าแหงเลย
บ่ อ๋อเออตาหากดีเนาะ
นี่แม่หงยกนี่แม่ว่ามันท้อง
บ่นี่หงหยกหงหยกโอ้ยหงหยกตัวงามแห้ง
นี่ความกลัว หงยก
โอ้มันคือตัวใหญ่แม่กินหลายมันสิบ่นั่นแน่นท้องวะ
สอง สามสี่นี่มาจากมหาลัย เขาก็อิ่มเขาก็เศร้าเองเขาตัว
มหาลัยมีตัวนี้หงยก
หนึ่งสองสามสี่หน่อยๆอันนี้ถุงมันถุงทอง
อันนี้ซื้ออย่างนี้สีขาวนี่ ถุงทอง ตัวหน่อยน้ำโชค
นี่ตัวนี้ถุงเงินนี่ตัวนี้
ตัวนี้ถุงเงินสวัสดีค่ะถุงเงิน <laughs> อันนี้แหละเลยนี่ตัวนี้ ตัวนี้ซื้ออย่างนี้ทีนี้
สีทอง
ฮะ สี
สีทอง
ซื้อทองโอ้ยน้องทอง <laughs> อ่ะ
ถุงเงินถุงทองน้องทอง
บัด นี้ตัวใด ใดมาจากอันอีกหมองหนึ่ง
แดงแดงหน่อยนั่นแดงหน่อยนั่น
แดงหน่อยคือพอซื้อให้แดงใหญ่
แดงนี่แดงใหญ่
โอ้แดงใหญ่ก็แดงหน่อย
ทองดำทองแดงใหญ่นี่ ทองดำทองแดงขันว่าเอิญเพิ่น
ทองดำทองแดง
แน่ว่าเอิญเพิ่นว่าน้ำโศกเพิ่นแลนน้ำโศกน้ำโศกมากินนมหน่อยหน่อยเพิ่นแจ๊ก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 มาหาแม่เลย
ทองดำทองแดงอันนี้
หงโยก
หงยก <laughs> เออต้องตั้งชื่อให้เพิ่นเพิ่นสิได้หูชื่อเพิ่นเนาะ
หงโยกนี่หงโยกนี่เพิ่นหงยกกัวโมนี่ มันกันคือกันกับนางหงเลยได้นี่
มื้อแหน่ มื้อนี้พามาเมืองแพะเนาะขอแพะของนี้มีชื่อหมดซุโตเนาะค่ะเนาะ <laughs> เออตาหากดีเนาะ เออ อันนี้มีแค่8โต้8แม่เนาะค่ะเดี๋ยวสิไปซื้ออันนั้นต้นเถิกมาใส่ไว้ตัวหนึ่ง
อันเกี่ยวหญ้านี่ก็เอามาถิ่มใส่นี่
เพราะว่า มันสิ เริ่มสิท้อง
มันก็ดึงกิน
เริ่มสิขึ้นแล้วก็มี
เกี่ยวหญ้า คันฝนตกก็เอาถิ่มใส่นี่
อันนี้นี่เราเฮ็ดไว้2คอกนำอันนี้เอาไว้เวลามันท้องบ่แม่
เวลาขอด
เออ
จังแยกเขา
คลอดเวลามันคลอด
แยกเขาก็สิเหยียบลูกมัน จ้ะ
เฮ็ดไว้2 อันนี้คันเฮาซื้อเหล็กมาเฮ็ดมันก็สิเปลืองหลายเติบอยู่เนาะเพราะว่าอันนั้นไม้มันอันนั้นเนาะมันแพง เนาะ
นี่ไม่นี่จะเลื่อยเอานี่แหละ นี่แหละไม่เลื่อย
เออ แต่ว่าควรซื้อมาไว้หลายๆตัวอยู่เด้เนาะมันเลี้ยงได้หลายอยู่เด้นี่เออ
อันไปนอนอยู่ปุ่นกับมันนี่เห็นอันนี้มันจุได้ตั้งมันลอยจริงๆเกือบ
อันสิพาไปเมืองทางนี้เนาะค่ะ อันนี้คือเฮ็ดบริเวณไว้เลี้ยงแพะเนาะค่ะพี่น้อง อ้อมเรียบร้อย เมือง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  เมืองเพิ่นสิกินต้นกล้วยโอ้ เมืองติล่ะเมืองติล่ะ ปีนต้นกล้วย โอ้ ทองแดงหน่อย ทองแดงหน่อยปีนต้นกล้วยเมืองเมืองเมือง แพะมักปีนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ นี่ต้นกล้วยอันปลูกไปตั้งหลายปีแล้วเนาะค่ะ มันก็เกิด ตัวตายก็ตายไป ตัวเกิดใหม่ก็เกิดใหม่นะคะ เย้ เย้ <laughs> ฮัลโหล นำโชค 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 นำโชคนี่เป็นตัวที่น้อยกว่าหมู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนเอามาเพิ่นบ่ทัน กำลังหย่านมได้ใหม่ๆ แต่ว่าเฮาต้องอันนั้น แม่ลาวมาป้อนนมอีกเนาะค่ะ ตัวนำโชคเนี่ย หลายชื่อเพิ่นเนาะค่ะ อันจำบ่ทันได้อยู่ เพราะว่าแม่เพิ่นเลี้ยงอีกเขา 2 เดือนละ แม่ลาวฮู้ชื่อหมดซุโตละ ปู้น เบิ่งเปียเพิ่นปีนขึ้น เบิ่ง แพะมักปีนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ความสุขของเขานะคะ โอ้ย พี่น้อง ต้นกล้วยป่งออกอันนั้น แม่ กล้วยป่งออกใหม่ๆ มันก็มาแล่มหมด ก็สิบ่เกิดดอก <laughs> เออ ก็ซ่างมันนั่นแหละ โอ้ย หน่อกล้วย หน่อกล้วยเนาะค่ะ หน่อกล้วยหน่อยๆ ป่งออกใหม่ๆ เพิ่นก็พากันมาเล็มมานั่นหมด สวัสดีค่ะ ทองแดง ทองแดงน้อย <laughs> ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ตาฮักดีเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่มักแพะนะคะพี่น้องเนอะ สวัสดีค่ะ ทองแดง ทองแดงปีนต้นกล้วย กินใบกล้วย <laughs> ทำเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิปีนอีก ปีนอีก เอา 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 ปาร์ตี้แพะ มื้อนี้ปาร์ตี้แพะแล้วค่ะพี่น้อง เอา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ไอ้ยายา ว้า โอ้ กระโดดเก่งอีหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เออ มื้อนี้พามาชมแพะม่วนๆ นะคะ ไอ้ยา อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ไอ้ยา <laughs> โดดเก่งอีหลี นี่ อันนี้คือตัดอันไปหาต้นกระเสกมาไว้ให้เพิ่นกินเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมักกิน มักกินใบกระเสกเนาะค่ะ นี่ คุณยาย ยายก็สิเอาอันนั้น ใบกระเสกมาให้กิน พวกงากระเสกมันก็สิกินใบกระเสกเนาะค่ะเนาะ ใบกระถินบ้านเฮาแหล้วเนาะค่ะ เอ้า ผู้ใดมานั่น ลูกสาว ลูกชายหล่ามา ยายเอาอันนั้น ใบกระเสกมาให้กิน แล่นใส่บักใหญ่เลยบัดนี้ เดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอแพะกันแป๊บนึง กินใบกระเสก อ่ะ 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 ทางนี้ ทางนี้
การแบกใส่อันนั้นค่ะ
ความสุขของแพะ ความสุขของแพะ มามี่เอาผักกระเสกให้แพะกิน เอาแค่นี้แล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ วันนี้พามาชมแพะพอหอมปากหอมคอ นำโชค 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 <laughs> นำโชค